มหาพีระมิดถูกสร้างขึ้นเป็นที่พำนักแห่งสุดท้ายของกษัตริย์คูฟูแห่งอียิปต์โบราณ ตามตำนานเล่าว่านโปเลียนผู้นำชาวฝรั่งเศสเข้าไปในมหาพีระมิดและกลับออกมาด้วยอาการสั่นเทาและหน้าซีดเผือด เขาไม่เคยเปิดเผยสิ่งที่เขาเห็นข้างใน แต่ว่ากันว่ามันมีผลกระทบต่อเขาไปตลอดชีวิตของเขา เมื่อนโปเลียนเข้าไปในพีระมิด เขาจะเดินผ่านทางเดินที่คับแคบและเป็นทางขึ้นสูง จากนั้นเขาก็จะผ่านทางเดินอีกทางหนึ่งที่เรียกว่าห้องโถงใหญ่ โถงทางเดินนี้น่าจะสูงกว่าห้องเดิมมาก และมีก้อนหินด้วย จากนั้นเขาก็ไปถึงห้องกษัตริย์ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของมหาพีระมิด เรียงรายไปด้วยหินแกรนิตขนาดใหญ่ แต่มันก็ไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อย่างที่เราคิด ไม่มีอักษรอียิปต์โบราณประดับผนัง เนื่องจากชาวอียิปต์เริ่มตกแต่งห้องฝังศพของพีระมิดหลังจากยุคนั้น หลุมฝังศพของฟาโรห์ที่อยู่ลึกเข้าไปในพีระมิดก็เต็มไปด้วยสมบัติเช่นกัน ตั้งแต่ชิ้นทองไปจนถึงเครื่องประดับที่แพงที่สุดในโลก แต่มันคงถูกปล้นไปนานแล้ว สิ่งเดียวที่น่าจะเหลืออยู่ในนั้นก็คือโลงศพขนาดใหญ่ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยบรรจุมัมมี่ของกษัตริย์ เขาจะต้องเดินผ่านห้องราชินีด้วย แต่ห้องนี้ไม่น่าจะมีราชินีเลย เพราะปกติแล้วพีระมิดจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนเพียงคนเดียว มีอุโมงค์ลึกลับทอดยาวจากที่นี่ จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครแน่ใจว่ามันมีอยู่เพื่ออะไร และนั่นไม่ใช่สิ่งที่ลึกลับและน่าขนลุกเพียงอย่างเดียวที่นโปเลียนอาจพบเจอ เนื่องจากมีเรื่องราวของฟาโรห์ที่ทิ้งคำสาปโบราณไว้บนพีระมิด พีระมิดจำนวนมากมีคำเตือนเขียนไว้ด้านนอก เพื่อบอกถึงสิ่งที่น่ากลัวที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ที่เข้ามาและรบกวนความสงบสุข เราอาจไม่รู้ว่านโปเลียนพบอะไรกันแน่ในมหาพีระมิดที่ทำให้เขากลัวมาก แต่เรารู้แน่ชัดว่ามีอะไรอยู่ในสุสานของตูตันคามุน ตูตันคามุนเป็นฟาโรห์อียิปต์โบราณซึ่งมีอายุเพียง แปด หรือ เก้า ปี เมื่อขึ้นครองบัลลังก์ เขากลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม เมื่อหลุมฝังศพของเขาถูกค้นพบโดยเกือบจะสมบูรณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง พีระมิดของเขานั่งอยู่ในหุบเขาแห่งกษัตริย์ในเมืองทีบส์ เมืองลักซอร์ในยุคปัจจุบันซึ่งอยู่ในอียิปต์ หลุมฝังศพของตูตันคามุนต่างจากมหาพีระมิดเพราะมีการตกแต่งผนังที่สวยงาม กำแพงบอกเล่าเรื่องราวว่าเขาจะเดินทางไปยังชีวิตหลังความตายผ่านใต้โลกได้ยังไง ชาวอียิปต์เชื่อว่าทุกคนจะต้องผ่านการเดินทางครั้งนี้ พวกเขาจึงใส่สิ่งของและภาพวาดในสุสานเพื่อช่วยให้พวกเขาไปถึงที่นั่นได้ มีคาถาวาดบนผนังด้วย พวกเขาเชื่อว่าสิ่งนี้จะช่วยให้ผู้คนผ่านไปยังโลกหน้าได้ การเดินทางครั้งนี้ค่อนข้างยาวนาน และด้วยเหตุนี้ชาวอียิปต์โบราณจึงใส่อาหารในพีระมิดด้วย พีระมิดของตูตันคามุนเต็มไปด้วยตะกร้าผลไม้ แปด ใบ พวกเขายังพบสิ่งที่เรียกว่าผล gingerbread fruit ในนั้นด้วย ภายในห้องเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ รูปปั้น เสื้อผ้า และไม้เท้า ท่ามกลางสิ่งอื่นๆมากมาย คุณน่าจะพบเสื้อผ้าและเครื่องประดับราคาแพงมากมายในพีระมิดเช่นกัน ชาวอียิปต์โบราณต้องการให้บรรพบุรุษของพวกเขาเดินทางไปสู่ชีวิตหลังความตายอย่างมีสไตล์ พวกเขาวางตูตันคามุนไว้ในที่พำนักแห่งสุดท้ายของเขา ด้วยเสื้อผ้ากว่า ห้าสิบ ชิ้น ซึ่งมีคุณภาพดีที่สุดทั้งหมด มีเสื้อคลุม ผ้าพันคอ ถุงมือ และผ้าโพกศีรษะ และเครื่องประดับมากมาย สร้อยข้อมือ จี้ สร้อยคอ แหวน และแมลงปีกแข็ง สำหรับการป้องกันทั้งหมดถูกพบอยู่ในนั้น แต่ละอันทำด้วยทองคำหรืออัญมณีล้ำค่า นอกจากนี้ยังมีพัดที่ทำจากขนนกกระจอกเทศ เพื่อให้ฟาโรห์เย็นสบายท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุของอียิปต์ แต่อุณหภูมิภายในพีระมิดไม่เคยสูงกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียส ชาวอียิปต์โบราณได้พัฒนาระบบปรับอากาศอันยอดเยี่ยมที่เรายังไม่เข้าใจจนกระทั่งทุกวันนี้ พีระมิดของตูตันคามุนยังมีไม้เท้า หนึ่งร้อยสามสิบ อันที่ทำจากไม้มะเกลือ งาช้าง เงินและทอง เพื่อช่วยให้เขาในการเดินทาง มีรถม้าสามคันซ่อนอยู่เผื่อเขาเบื่อการเดิน พวกเขายังใส่ไม้พาย สิบเอ็ด อันอยู่ข้างใน แต่ไม่มีวี่แววของเรือเลย พีระมิดน่าจะเกลื่อนกลาดไปด้วยกลิ่นและน้ำหอมโปรดของฟาโรห์ ในระหว่างการขุดค้นพีระมิดของตูตันคามุน เห็นได้ชัดว่ามันถูกปล้นไปในสมัยโบราณ ประตูมีความเสียหายและมีคราบน้ำมันหลงเหลืออยู่ในขวดเปล่า ดูเหมือนว่ามีใครบางคนบุกเข้าไปในพีระมิดเพื่อขโมยทองคำและน้ำหอม และน้ำมันที่ถูกทิ้งไว้ให้กษัตริย์ตูตันคามุน ยังมีน้ำหอมที่ทำจากน้ำมันมะพร้าวและกำยานเล็กน้อยเหลืออยู่ในขวดหนึ่งขวด ดูเหมือนว่าฟาโรห์ตูตันคามุนจะชอบเกมกระดาน มีชุดเกมเซเน็ตขนาดพกพาทำจากงาช้างในพีระมิดของเขา แม้ว่าเราจะไม่รู้แน่ชัดว่าจะเล่นยังไง แต่เราพบว่ามันเป็นเหมือนเกมแบ็กแกมมอนแบบอียิปต์โบราณ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเกมที่มีผู้เล่นสองคน ซึ่งเป้าหมายคือการทำให้คู่ต่อสู้ของคุณตกจากกระดาน แต่ไม่รู้จริงๆว่ามัมมี่ตูตันคามุนจะเล่นกับใครกันแน่ ชาวอียิปต์โบราณมีพิธีกรรมบางอย่างที่อาจดูแปลกสำหรับเรา ตัวอย่างเช่น พวกเขาโกนขนคิ้วหากสูญเสียแมว จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาใส่ของแปลกๆไว้ในพีระมิดด้วย นักโบราณคดีค้นพบกลุ่มของมัมมี่แมว และแมลงปีกแข็งในพีระมิดที่มีอายุมากกว่า สี่พัน ปี พวกมันถูกพบในพีระมิดแห่งซักคารา ซึ่งอยู่ทางใต้ของกรุงไคโร พวกเขายังพบชุดแต่งหน้าและกระจกด้านในอีกด้วย ทั้งชายและหญิงสวมใส่เครื่องสำอางอย่างภาคภูมิใจในสมัยอียิปต์โบราณ อายไลเนอร์เป็นเครื่องสำอางที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ศิลาโรเซตตาเป็นหนึ่งในการค้นพบที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาในพีระมิด มันถูกค้นพบโดยนโปเลียนโบนาปาร์ตและทีมของเขานั่นเอง มันเป็นหินแกรนิตสีดำที่มีอายุย้อนไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปีก่อนคริสตศักราช มันถอดเสียงในภาษากรีก โดเมติก และเฮียโรกริฟิก เมื่อมีการแปลในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เราก็ได้รับกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจอักษรอียิปต์โบราณเป็นครั้งแรก การค้นพบมัมมี่ของราชินีฮัตเชปซุตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ได้เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับชาวอียิปต์โบราณไปตลอดกาล หลังจากที่พระนางสิ้นพระชนม์แล้ว ทุตโมสที่สาม ผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากเธอ ได้หลบหลักฐานส่วนใหญ่เกี่ยวกับการครองราชย์ของเธอออกไป เพราะงั้นเราจึงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผู้นำหญิง ผู้ยิ่งใหญ่คนแรกของอียิปต์ ตอนนี้เธอได้กลายเป็นหนึ่งในฟาโรห์หญิงที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของอียิปต์ ฟาโรห์คูฟูยังมีเรือลำหนึ่งอยู่ในพีระมิดของเขาด้วย นักโบราณคดีค้นพบชิ้นส่วนของเรือขนาดยักษ์มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ชิ้น ใกล้กับมหาพีระมิดที่กิซ่า พวกเขาประกอบเรืออีกครั้ง และมันมีความยาวถึง สี่สิบห้า เมตร น่าจะเป็นเรือสุริยะซึ่งออกแบบมาเพื่อให้ราชาผู้ฟื้นคืนพระชนกับเทพรา เกร็ดน่ารู้ พีระมิดแห่งกิซ่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ อีกหกแห่งได้แก่ สวนลอยบาบิลอน เทวรูปโคโลซุส วิหารอาร์ทิมิส สุสานแห่งฮาลิคานัสซัส ประภาคารฟาโรส และเทวรูปซูส พีระมิดนี้ยังเป็นโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นที่สูงที่สุดในโลกเป็นเวลา สามพันแปดร้อย ปี และเป็นพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดในอียิปต์ ต้องใช้หินปูนถึง สองจุดสาม ล้านก้อน และบางก้อนก็หนักถึง แปดสิบ ตัน ต้องใช้แรงงานอย่างมหาศาลถึง หนึ่งแสน คนและ ยี่สิบสาม ปีในการสร้าง ความสูงเดิมของมันใหญ่โตถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร ในปี สองพันสิบเจ็ด นักโบราณคดีค้นพบบางสิ่งที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับมหาพีระมิดของอียิปต์ มีช่องว่างที่ซ่อนอยู่ ซึ่งยาวอย่างน้อย สามสิบ เมตร และไม่มีใครรู้จริงๆว่าทำไมมันถึงมีอยู่ หรือจริงๆแล้วมีอะไรอยู่ข้างใน ความว่างเปล่าประหลาดนี้เป็นโครงสร้างภายในชิ้นแรกที่ค้นพบภายในพีระมิดอายุ สี่พันห้าร้อย ปี นับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อย นักวิทยาศาสตร์ยังใช้รังสีคอสมิกเพื่อตรวจจับช่องขนาดใหญ่ แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ชาวอียิปต์โบราณใช้ความระมัดระวังอย่างมากในการสร้างพีระมิดและทุกอย่างจัดวางอย่างมีกลยุทธ์และมีโครงสร้างที่ดีจึงไม่น่าเป็นไปได้อย่างยิ่งที่หลุมนี้จะเกิดจากการที่ก้อนหินหล่นลงมาตามกาลเวลา พีระมิดจำนวนมากยังมีหุ่นจำลองขนาดเล็กที่เรียกว่าอูชับติ พวกมันเป็นตัวแทนของผู้เข้าร่วม โดยเชื่อกันว่าพวกเขาจะมีชีวิตขึ้นมาเพื่อรับใช้ฟาโรห์ในชีวิตหลังความตาย แต่มันน่าทึ่งมากที่ใส่ของพวกนี้เข้าไปได้พอดี เพราะจริงๆแล้วไม่ได้มีพื้นที่มากมายนักภายในโครงสร้าง ส่วนใหญ่เป็นแค่หินเท่านั้น